สวัสดีค่ะ วันนี้กินยำแซลมอนยั่วๆนะคะ แล้วก็มีกุ้งด้วย อุ้ย พริกแดงสะใจมาก มาค่ะ ใครจะมากินยำปลาแซลมอนกับ Arissara Channel มานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปอาหารอร่อยๆของ Arissara Channel กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ นี่ กุ้งยั่วๆค่ะ ตัวโตๆ ปลาแซลมอนชิ้นใหญ่ๆเลยจ้า ก็มีแตงด้วยนะคะ แตง กินแก้เผ็ด อือหือ น่ากินมากเลยค่ะ ว้าว อร่อยอร่อย ยั่วๆค่ะ หลังเลิกงานนะคะ ยั่วๆหลังเลิกงานค่ะ ยั่วตอนดึกนะคะ <laughs> ยั่วๆตอนดึกๆค่ะ